สวัสดีค่ะวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หน่วยการเรียนรู้นี้ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 นะคะ ในเรื่องของคำนามนะคะ คำนามก็คือคำในภาษาไทยนะคะ ชนิดของคำในภาษาไทย ซึ่งเมื่อก่อนเขาจะแบ่งเป็น 7 ชนิดนะคะ แต่ว่าในณตอนนี้ณปัจจุบันนะคะเขาก็จะแยกออกมาเป็น 12 ชนิดนะคะ แต่ว่าในระดับชั้นป.4 ของเรา เดี๋ยวเราจะเรียนแค่4 ชนิดก่อนนะคะ ก็คือคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา แล้วก็คำวิเศษนะคะ ซึ่งวันนี้หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 เราก็จะเรียนชนิดของคำชนิดแรกก่อน ก็คือคำนามนะคะ คำนามคืออะไร เป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันในคลิปได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับคำนามนะคะ คำนามก็คือคำที่สำหรับใช้เรียกชื่อนะคะ คำที่ใช้เรียกชื่อเรียกชื่อใครบ้างก็คือเรียกชื่อคน ชื่อพืช สัตว์ สิ่งของ สถานที่นะคะ สภาพกริยาอาการ ก็คือพูดง่ายๆว่าคำนามก็คือคำที่เราเอาไว้สำหรับเรียกชื่อนะคะของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเราไม่ว่าจะเป็นบุคคล อาคารสถานที่สิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะ ทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตนะคะ ทั้งหมดก็คือคำนาม คำที่เราเรียกชื่อเพื่อนเรียกชื่อพ่อแม่ เรียกชื่อสัตว์ เรียกชื่อต้นไม้นะคะ ล้วนก็เป็นคำนามหมดเลยนะคะอันนี้คือความหมายของคำว่าคำนามนะคะ คำนามนะคะ คำนามเขาก็จะแบ่งออกเป็น 5 ชนิดนะคะ5 ชนิดนี้ก็คือ 1 สามัญนาม 2 วิสามัญนาม 3 อาการนาม 4 ลักษณนาม และ 5 สมุหนาม แต่ว่าในระดับชั้นป.4 นะคะ เราจะเรียนแค่ 2 ชนิดก่อนเท่านั้นนะคะ 2 ชนิดที่นักเรียนจะต้องเรียนก็คือสามัญนามนะคะ ก็คือคำนามไม่ชี้เฉพาะกับ 2 วิสามัญนาม ก็คือคำนามชี้เฉพาะนะคะ เราจะเรียนแค่ 2 ชนิดนี้ก่อนเท่านั้นนะคะ ส่วน 3 ชนิดที่เหลือเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนในระดับชั้นป.5 นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูชนิดที่ 1 กันก่อนนะคะ ชนิดที่ 1 ที่เรียกว่าสามัญนามนะคะ สามัญนามหรือคำนามสามัญนะคะ ก็คือคำนามที่ไม่ชี้เฉพาะ คำนามไม่ชี้เฉพาะก็คือคำนามทั่วไปที่ใช้เรียกชื่อคนพืชสัตว์สิ่งของสถานที่นะคะ โดยที่ไม่ชี้เฉพาะเจาะจงลงไปนะคะ มันไม่เฉพาะเจาะจงอย่างไร เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ครูยกตัวอย่างเหมือนคำว่าแม่ คำว่าแม่ก็เป็นคำที่เราใช้เรียกบุคคลที่เป็นผู้ให้กำเนิดเราใช่ไหมก็คือแม่ แต่ก็ไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคะว่าแม่คือแม่คนไหนแม่คนอ้วนแม่คนผอมแม่ของฉันแม่ของเธอเราไม่รู้ว่าแม่ของใครเพียงแต่พอพูดว่าคำว่าแม่เราก็เข้าใจความหมายแต่ไม่ได้เฉพาะเจาะจงไปว่าเป็นแม่คนไหนหรือแม่ของใครนะคะ ต่อไปคำว่าลิงคำว่าลิงก็เป็นคำนามเป็นคำที่ใช้เรียกชื่อของลิงของสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้เฉพาะเจาะจงลงไปว่าลิงตัวนี้เป็นลิงตัวสีอะไรสีดำสีน้ำตาลสีขาวตัวอ้วนตัวผอมเราก็ไม่สามารถบอกได้เพียงแต่รู้ว่าลิงก็คือสัตว์ชนิดหนึ่งเพราะว่าไม่ได้ชี้เฉพาะหรือไม่ได้เฉพาะเจาะจงลงไปนั่นเองนะคะ หรืออาจจะเป็นคำนี้อาจจะเข้าใจง่ายหน่อยนะคะ คำว่าโรงเรียน พอเราพูดถึงโรงเรียนนะคะโรงเรียนก็คือสถานที่ที่ไว้สำหรับศึกษาเล่าเรียนแต่เรารู้ไหมว่าโรงเรียนในที่นี้คือโรงเรียนอะไร เพราะว่าเราไม่ได้ชี้เฉพาะลงไปนะคะว่าเป็นโรงเรียนบ้านวังหลามไหมโรงเรียนบ้านหนองราโพไหมเพียงแค่บอกว่าโรงเรียนเฉยๆนะคะไม่ได้ชี้เฉพาะเจาะจงอันนี้ก็คือลักษณะของคำนามสามัญหรือสามัญนามนะคะก็คือคำที่ไม่ชี้เฉพาะนะคะไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าต้องเป็นใครเป็นอะไรนะคะเพียงแต่ว่าใช้เรียกบุคคลเรียกสิ่งของเรียกสถานที่ต่างๆนะคะ มาถึงชนิดที่2นะคะชนิดที่2เขาเรียกว่าวิสามัญนามนะคะหรือคำนามวิสามัญ วิสามัญนามก็คือคำนามชี้เฉพาะนะคะชี้เฉพาะอย่างไรก็คือเป็นคำนามที่เป็นชื่อเฉพาะ ตั้งไว้สำหรับเรียกคนเรียกสัตว์เรียกสิ่งของและสถานที่เพื่อให้รู้ชัดว่าเป็นใครหรืออะไรนะคะมันก็จะตรงกันข้ามกับข้อที่1เมื่อกี้ข้อที่1ก็คือเราไม่ได้ชี้เฉพาะเจาะจงแต่พอเป็นประเภทที่2วิสามัญนามจะต้องเป็นชื่อที่ชี้เฉพาะตั้งเอาไว้สำหรับเรียกบุคคลหรือสัตว์สิ่งของต่างๆเพื่อให้รู้ให้ชัดเจนว่าคือใครหรืออะไรนะคะลองมาดูตัวอย่างนะคะ เหมือนตัวอย่างแรกวันทองวันทองก็เป็นชื่อของตัวละครพอพูดถึงวันทองมันเฉพาะเจาะจงมาแล้ววันทองคือตัวละครตัวนี้นะคะ หรือสมมุติว่าบอกว่าวัดผาซ่อนแก้วถ้าสมมุติครูยกตัวอย่างว่าวัดเฉยๆก็คือเราไม่รู้ว่าวัดไหนมันไม่ได้เฉพาะเจาะจงแต่ถ้าพอเฉพาะเจาะจงไปว่าวัดผาซ่อนแก้วหรือวัดวังหลามเรารู้แน่นอนเรารู้ชัดเจนว่าคือวัดวังหลามที่อยู่ตรง ชุมชนของเรานะคะหรืออาจจะบอกว่าโดเรมอนโดเรมอนก็คือเป็นตัวการ์ตูนตัวหนึ่งที่ตัวสีฟ้าๆแบบนี้พอพูดว่าโดเรมอนก็คือมันชี้เฉพาะไปเลยนะคะว่าเป็นตัวการ์ตูนตัวนี้ หรืออย่างเช่นเหมือนเมื่อกี้คำว่าโรงเรียน ถ้าบอกว่าโรงเรียนเฉยๆก็จะเป็นคำนามสามัญมันไม่ได้ชี้เฉพาะเจาะจงไม่รู้ว่าเป็นโรงเรียนอะไรแต่พอเป็นชนิดที่2วิสามัญนามหรือคำนามวิสามัญนะคะมันชี้เฉพาะลงไปแล้วว่าโรงเรียนวัดคลองครุหรือโรงเรียนบ้านวังหลามพอบอกว่าโรงเรียนบ้านวังหลามก็คือระบุชัดเจนว่าคือโรงเรียนของเราใช่ไหมคะอันนี้ก็คือลักษณะของคำนามวิสามัญหรือวิสามัญนามนะคะก็คือชี้เฉพาะเจาะจงลงไป คราวนี้เรามาดูข้อสังเกตระหว่างสามัญนามกับวิสามัญนามนะคะ สามัญนามหรือว่าคำนามสามัญยกตัวอย่างอย่างเช่นคำว่านักเรียน คำว่านักเรียนก็คือ เป็น คำที่ใช้เรียกเด็กนักเรียนทั่วไปเราไม่รู้ว่าคนไหนเพราะมันไม่ได้เฉพาะเจาะจงแต่พอเป็นวิสามัญนามครูบอกว่า เด็กชายสมพงษ์อันนี้สมมุตินะคะเด็กชายสมพงษ์ก็เจาะจงไปเลยว่านักเรียนที่ครูกล่าวถึงเมื่อกี้พอเป็นข้อที่2วิสามัญนามเป็นการชี้เฉพาะใช่ไหมก็บอกเป็นชื่อไปเลยเจาะจงเป็นชื่อไปเลยว่าเป็นเด็กนักเรียนคนนี้นะคะ หรือคำว่าอำเภอถ้าเราบอกว่าอำเภอมันก็คือสามัญนามเป็นคำนามทั่วไปที่พูดทั่วไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าอำเภออะไรแต่พอเป็นวิสามัญนามบอกว่าอำเภอชุมแพหรืออำเภอห้วยยอดก็คือเฉพาะเจาะจงมาแล้วว่าคืออำเภอห้วยยอดที่เราอยู่นะคะ หรือคำว่าดาวคำว่าดาวก็เป็นดาวทั่วไปไม่รู้ว่าดาวอะไรนะคะก็เป็นคำนามสามัญแต่พอบอกว่าดาวลูกไก่อันนี้ก็เฉพาะเจาะจงลงมานะคะมันก็ระบุได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะอันนี้คือข้อสังเกตหรือว่าข้อแตกต่างระหว่างสามัญนามกับวิสามัญนามนะคะ คราวนี้นะคะคราวนี้เรามาทบทวนความเข้าใจกันบ้างนะคะมาทบทวนความเข้าใจอย่างไรก็คือเขาบอกว่าให้นักเรียนมาช่วยกันแยกคำสามัญนามและวิสามัญนามกันนะคะ ก็จะมีคำในสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะก็มีคำว่าปากกาคำว่าพลายงามครูพัชรีดาวเสาร์วัดแมวอินเดียต้นไม้หนังสือพิมพ์สมุด แล้วทีนี้เราก็มาแยกเป็นสามัญนามหรือวิสามัญนามนะคะ มาดูอันแรกสามัญนามก็คือคำว่าปากกา เราไม่ได้เป็นคำว่าปากกามันไม่ได้เฉพาะเจาะจงใช่ไหมก็เป็นชื่อที่ใช้เรียกทั่วไปนะคะหรือคำว่าวัดก็เป็นสามัญนามนะคะแมวก็เป็นสามัญนามต้นไม้สมุดนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้ มันคือปากกาเล่มไหนด้ามไหนวัดไม่รู้ว่าวัดอะไรแมวไม่รู้ว่าเป็นแมวตัวไหนนะคะต้นไม้ก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรสมุดก็ไม่รู้ว่าสมุดของใครหรือสมุดเล่มไหนนะคะเพราะว่าเป็นคำนามสามัญที่ใช้เรียกทั่วไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงแต่พอเป็นด้านหลังนะคะ ที่มีคำว่าพลายงามครูพัชรีดาวเสาร์อินเดียหนังสือพิมพ์ตรงนี้นะคะมันก็เป็นวิสามัญนามก็คือชี้เฉพาะไปแล้วเฉพาะเจาะจงไปแล้วเหมือนคำว่าพลายงามก็เป็นชื่อของตัวละครนะคะก็เฉพาะเจาะจงไปเลยว่าเป็นตัวละครตัวนี้ครูพัชรีก็เฉพาะเจาะจงไปแล้วว่าครูที่ชื่อว่าพัชรีนะคะ ดาวเสาร์ก็เฉพาะเจาะจงว่าคือดาวเสาร์อันนี้นะคะก็คือความแตกต่างระหว่างสามัญนามกับวิสามัญนามนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นข้อสอบนะคะ ลับสมองลองทำข้อสอบนะคะ ครูก็จะเอาข้อสอบมาแค่ 2 ข้อเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ โดยที่ให้นักเรียนทำข้อสอบทั้ง 2 ข้อนี้ลงไปในสมุดนะคะ วิธีการทำก็คือให้นักเรียนลอกโจทย์ไม่ใช่โจทย์ ลอกคำถามลงไปพร้อมกับคำตอบทั้ง 4 ข้อนะคะ แล้วนักเรียนเลือกตอบข้อไหนก็มาวงกลมนะคะ มาวงกลมในข้อนั้น เหมือนข้อที่ 1 ข้อที่ 1 คำถามก็คือขันในข้อใดเป็นคำนามนะคะ นักเรียนก็ลอกคำถามนี้ลงไป แล้วก็เขียนตั้งแต่กอไก่ ขอไข่ คอควาย งองูนะคะ แล้วเวลาตอบข้อไหนก็มาวงกลมเอาไว้ด้านหน้านะคะ ข้อ 2 คำถามว่าข้อใดต่อไปนี้เป็นคำนามทุกคำนะคะ ก็จะ มีคำตอบมาให้คำว่าข้อใดต่อไปนี้เป็นคำนามทุกคำหมายความว่าในข้อเดียวกันกอไก่เนี่ยมีอยู่2คำแสดงว่าทั้งสองคำนี้จะต้องเป็นคำนามทุกคำเลย ก็คือสมมุติว่านักเรียนเลือกกอไก่ อันนี้ครูสมมุตินะคะ สมมติว่านักเรียนเลือกกอไก่ แสดงว่าคำว่าไก่กับคำว่ากินเนี่ยต้องเป็นคำนามทั้งสองคำนะคะอันนี้ก็ลองฝึกสมองดูนะคะ จากที่ดูคลิปไปแล้วเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะอย่าลืมว่าให้ทำลงในสมุดนะคะ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคำว่าคำนามนะคะคำนามก็คือคำที่เราเอาไว้สำหรับเรียกนะคะ เรียกชื่อทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างรวมทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตนะคะอันนี้ก็คือคำนามเป็นหนึ่งในชนิดของคำในภาษาไทยนะคะ ที่เราควรจะเรียนรู้ เพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เวลาเราพูดกับคนอื่นเราเรียกชื่อคนอื่นก็ใช้คำนามอยู่แล้ว หรือเวลาเราเขียนแต่งประโยคต่างๆ ก็จะมีส่วนที่เป็นคำนามเนี่ยเกี่ยวข้องอยู่ในประโยคอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็ เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะที่ครูนำมาฝากนักเรียนนะคะ ก็หวังว่านักเรียน จะได้เข้ามาศึกษาหาความรู้จากคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนักเรียนก็สามารถไป ศึกษาเพิ่มเติมนะคะ จากในหนังสือเรียนได้เหมือนกันนะคะ รวมถึงสื่อต่างๆอีกมากมายนะคะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ